งามกระดอกกระเดือเฮ็ดหยังกินพี่น้องเฮ็ดหยังกิน ผักบุ้งโอ่งสาวเฉิม งามอีหลีเบิ่งดูพี่น้อง สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ่าวลุงดำครับ
เห็นผักบุ้ง เห็นผักบุ้งโอ่งสาวเฉิมแล้วสาวเฉิมก็อดคิดบ่ได้ว่าสาวเฉิมคิดอยากหยังอะ สาวเฉิมจะคิดอยากอันหยังก็แบบ ผัดผักบุ้งไฟแดง จะตัดเอาต้นตรงอ่อนๆนี่แหละส่วนตรงนี้สาวเฉิมจะซ้ำน้ำไว้อีกแล้วก็สิเอาไปเพาะอีกคือเก่าบ่รู้ว่าเพิ่นจะถอดยอดได้บ่เนาะ เบิ่งเฮาต้องลองพิสูจน์กันค่ะบัดนี้ใบเพิ่นยุบแล้วบ่บัดนี้บ่มีใบเลยพี่น้องเนี่ยใบนางเพิ่นออกมาน่ะอ่อนๆเราจะตัดแค่นี้นะคะเนี่ยเราจะตัดแค่นี้ไปผัดน้ำอันนี้ก็ผัดผักบุ้งไฟแดง เราสิตัดแค่ ปึ๊บ นี่เราสิตัดแค่นี้นี่พี่น้อง ปึ๊บหันไปขายด้วยเนี่ยมึงดูป่ะนะเพิ่นสิว่าผักบุ้งอยู่บ่ ข่อยว่าข่อยย่านเพิ่นคิดว่าบ่แม่นผักบุ้งอยู่แล้วบ่
นอคาบ่
<laughs> เอาหนึ่งมัด ตัดพอดีผัดแล้วเนาะ
ตัดเลยแล้วค่อยไปล้าง
เอาค่อยไปล้าง เพราะว่าพวกนี้จะบ่มีฝุ่นอะไรเด้เนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้อ่อนนี่ปานทั่วงอก อันนี้เอารสหน่อยเนาะ
หน่อยนึงเนี่ย
บ่
เอาซั่นวะ
อยากกินยาวๆ ผัดจากสามมัดกับพอเฮา
เขาเดี๋ยว
แม่จะบ่ไปวัดบ่เนี่ยมันจะกินหยังล่ะตีมันไม่ได้กินกับตำบักหุ่ง
มันก็งามอยู่ดิ
งามซะดอก
ไปป่น
เอา
ถ้าเพิ่นกินก็ป่นกับนั่น
กับป่นกับหยังก็ได้อยู่ ตัดให้เนี่ย
เด้อ หนึ่ง ไปวัดไปวา ไปเฮ็ดบุญเนี่ยบ่ได้ว่าคิดนำผู้ใดเด้อค่ะเฮาไปเฮาก็สบาย
ใส่ถุงไว้ใส่ถุงมัน
เฮาไปเฮาก็สบายใจเฮาเอา
ใส่ถุงอันหิ้ว
จังว่าบอกแม่ละแต่คันเราไหวเราก็ต้องไปแต่คันเราบ่ไหวก็บ่ให้เราไปเด้เพราะเราบ่ได้พักผ่อนสินะ อันนี้สิลองซ้ำเบิ่งมันสิออกบ่ สามมัดพอบ่บ่ำสามมัดเนาะ
สามสาม
เอาอะไรก็หั่น
สามมัดก็ได้ต้องเอาหลายเหลือ
แม่นแต่ว่าถ้ามันแซ่บเฮาก็สิบ่ได้กินอีกเด้
เอาซี่ซะซั่นน่ะ
ซีซะ
เพราะว่าเครื่องหลายจึงตำพริกกับกระเทียมหลายอยู่
บ่
ตัดไปถุงมันให้แม่
เดี๋ยวบึดหนึ่ง ปึ๊บกัน อึบเดี๋ยวไปล้างแล้วค่อยเอาใบนางเพิ่นออกสิ ใบพวกนี้ใบเก่าเพิ่น โอ้เสียดายอันนี้ผัดยาวๆสินะเอาซีซะนะผมเนาะ
เอาซี่
บ่ได้ขายซ้ำบังดูว่าจะไปขายน่ะ มันก็อดบ่ได้มันงามหลาย ถ้าจะไปขาย10 บาทก็ย่านเพิ่นว่าแพงถ้าจะไปขาย5 บาทมันก็ถูกโพดก็เสียดาย ก็เลยเอาไปกินซะ โอ้โหคุณพี่น้องตอกหนึ่งปะ
สองหนึ่ง
กาย ไปเนี่ยตัดกันนะค่ะเสริมสิไปล่างแล้วเซียนหาไปผัดผักบุ้งไฟแดงมือเนี่ยเอากินข้าวแลงนำกัน งามคักมึงดูบัดนี้พี่น้องพูดอะ โอ้ป่าผักบุ้งไฟแดงเป็นเพชรเนาะค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็น้ำมันหน่อยนึง ผักบุ้งแล้วเขาก็ใส่เครื่องเถิงเลย นี่นะ ผักบุ้งกรอบพี่น้องดู น้ำกระดอกกระเดือก เอาไปเก็บมาเฮ็ดอีกว่ามื้อหน้า เฮ็ดไปจากหาถังพุ่นนะคันดูเก็บเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
ปึ๊บ เครื่องเพิ่นกับกระเทียมกับพริกสดค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาล เต้าเจี้ยว ซอสหอย ขาดบ่ได้ใส่จังหน่อยนะ ผงนัวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไป
คนครับ
มาสิจับเนี่ย หม้อกระทะ แนวจะเสริมมากตัวเนี่ยไปร้านอาหารกับไส้ตาอันเนี่ยก็ สร้างตาอันนี้กับผักเกษตรตลอดเด้อ ผัดไปยังเสียเด้อค่ะพี่น้องจนสุกนะผัดผักบุ้งซื่อๆ เฮ็ดสมใจโอ้พี่น้องเอาจานมาเลยสุกละแซ่บ อ่อนมากเลยผักบุ้งไฟแดงของสาวเฉิมนะ ผักบุ้งอง เอาแต่ตัวให้รับแกงแบบ พี่น้อง สูตรเผ็ดสูตรจึ้ง ผักบุ้งเนี่ยเขาจะผัดโดนได้แน่อยู่เพราะว่าเพิ่นจะกรอบเหนียวเนาะค่ะรสชาติเพิ่น
เรียบร้อย
มาปะเนี่ย แตงปลาเข่ากันเด้อค่ะ
นี่ครับ
มึงดูมันพี่น้องเบิ่งค่ะ เรียบร้อยแซ่บๆปะเนี่ยค่ะผัดผักบุ้งอ่อนๆ ขัวหน่อไม้เนาะค่ะ หมกอันนี้ก็ตุ๋นไข่ใส่ใบตองพี่น้องตุ๋นไข่ใส่ใบตองรู้ปะเฮ็ดเมนูนึงได้กินสองเมนูค่ะได้กินไข่ใต้น้ำพร้อม <laughs> โยดไปอยู่สาวเสริมกับเบิ้งค่ะเบิ้งแน่ล่ะว่าใบตองบ่ออกบัดใดจะเสริมห่อผิดสูตรเพิ่นละไหลออกหูนี่หมดมันบ่ได้แตกนะค่ะเพิ่นออกหูนี่ มาอันนี้อยู่นี่กับซ้ำว่ามีตะไคร้มดแดงก็เลิศไปอีกแบบนึงเนาะค่ะอยากได้สดแกงไข่พร้อมมันโอ้มาพี่น้อง
มา
มาเด้อค่ะมาเด้อวันนี้มากินข้าวพี่น้องขอกินผักบุ้งไฟแดงกันมันอ่อนเหนียวเหนียวแบบว่าจังไรจังไดดีล่ะ
นี่ครับ
มันบ่เป็นแบบคือถั่วงอกไงมันยังมีความหนึบหนึบ
โอ้มันดูเขาจะไป
อ่อนเลย แล้วก็มาตัวแกงไข่
ยังไม่เคยทำผัดใส่ในเทือนเนาะ ผัดใส่ไข่เนาะ
อันไหน
เนี่ย เนี่ย
ผักบุ้งนะบัก
นั่น
เขาเมื่อกันเพิ่นสิว่าซุปหน่อไม้
นะ
ปีนออกไหม แม่งต้นอ่ะ เดี๋ยวงามปะ นี่ของตอนนี้งามตอนนี้ อันนี้หมกเป็นหน่วย อันนี้ได้รสชาติผักอีตูแบบหอมหอม
อันนี้ใช้ห้องไปเนี่ย
บ่
อันนี้ใบหอม
อันนั้นเป็นตุน
อืม
อันเดียว
ครับ หนำป๊อกป๊อกป๊อก เธอบ่มีของฝาก เอามีของฝาก
ข่อยว่าไข่ข่อยซิบอัน
เราอยู่ในบัดเดียว จับให้ ขาบักเรียน
ไข่เป็น10หน่วย
นี่เบิดเดียว
ไปอยู่หมอเมิดมั้งเด็กวัยแบบนี้ไง คักแน่ ลอง เอาไปวัด4มัด เหลือ3มัดค่ะ สิเปิดไว้จังซี่มันสิเป็นสีใดมันมื้ออื่นน่ะเนาะแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วบัง ปึ๊ดเดียวไหม
เนี่ยเริ่มที่อย่าง มีอากาศ
สีคล้ายๆกัน กับประเทศน้ำไม้หนังเด่น เนาะอีหลอกเนาะอีพุกนั่นน่ะเนาะ
ในปุก น้อยอย่างเงี้ย
เนาะอีหลอกไปแล้ว
น้อย
แต่
นี่เนี่ย นี่น้ำเนี่ย
อีกระปุกอันเนี่ย ไม่รู้ว่ากินได้ปะไม่กล้ากิน
แม่มาแล้วไปแจกคน
โอ้โหแล้วจำกินตื้อๆดำมันมีคนกิน เห็นแต่เมืองจีนมันกิน ครับ
เอ้าแตกเลยเพิ่นไปใส่
กินหอนแล้วครับ
เพิ่นไปใส่นี่มื้อนี้
กินหอนลูกวะ
มันแสดงว่านอนในห้องเว้น
พี่น้องเบิ้ง ห่อหมกค่ะ ถ้าใครบ่ไหลนี้เนี่ย มันจะว่า มันจะใครหมดแดงล้วน แล้ว เราจะเบิ้งผิดเราจะภาพผิด เห็นปะมันไม่ได้ออกจากหูแตกเด้ มันออกจากคอ แต่ว่ากลับกลายเป็น เขาได้เพิ่มมาอีกเมนูนึงเนี่ยค่ะสดด้วยนะ ว่าอยู่ หมอไปยังคือปุ้มซะหน่อย เปิดเบื้องข้างใต้ เป็นสายเป็นสายอยู่
แซ่บเนาะ
ไปบางฟูอยู่หมอคือบ่หลาย ได้บ้าง อันยังก็ไข่ไปใส่หมดซะ แย่ยัง อยู่ก้นหมอไป ครับ แต่ว่ามันนี่มันอย่างจะหนาหักอยู่
บ่อากาศบ่ร้อน
บ้าง
แม่น
มันอย่างหนาหักอยู่มือไหนบ่ตอด
อากาศบ่ร้อน เออไปลองเบิ่งอากาศบ่ร้อนเนาะ
หรือว่าเขาระมัดระวังน้ำขึ้น เขาบ่ฟังหลาย เพิ่นเอิ้นหยังก็ กลายเป็นตุนไข่ในน้ำอ่ะเนาะ
เขาห้องแกงไข่บ่ ตุน แกง
ให้จังซั่นมันสิจับก่อนกันบ่บัด
เอาเด้อ
เกิดว่า เขาตั้งน้ำเดือดๆแล้วแม่นบ่เขาก็ตีคือเขาตุนนี่แหละแล้วเขาก็เทลงไป แบบอยู่นี่เนาะมันสิฟูอยู่แบบนี้แหละ
จับอยู่ ไม่ใช่หมวก เขาบริจาคแบบนี้แหละ
เหมือนไข่ดาวน้ำล่ะ สีสันมันเป็นสีเขียวเลย เพราะว่าผักบุ้งเป็นสีขาว นะ มีแต่แนวแซ่บๆจะกินหยัง เอาไปหมดไปจานนึงละก็สิบ่กินอีก
เอา กองปาก
ยังดีนะ เอาไปดัง เอาอันนึงก็ เบิ่งสิบอกให้ว่า มันบ่ได้แตกออกไปจากตรงนี้ดอก มันออกไปจากหูนี่เห็นปะเขาพับผิด ที่จริงเรียนจาก YouTube อย่างเดียว ลื่นขู ครูเพิ่นให้สอนแบบ ต้องพับแบบอีโตของฉันน่ะ ฮะ
มกไผ่
ตัวเนี้ย เนี่ยต้องพับแบบตัวเนี้ย ครูสอนให้พับตัวนี้ จะขอมาพับตัวนี้ปะเนี่ย ลื่นขู มันก็ได้หัว ลื่นขูใน YouTube ถ้าหมดแดงผู้เพิ่นมาเพิ่นก็ซื้อกินเนาะ เพราะว่ามันเจ็บทรมาน ก็สิไปหามาให้กินได้ นั่นอาหารมันมาไม่ขาดต้องอะไรก็แบบ700จริง อาหารมันนะ
อยาก700 ปีนี้หายาก
แม่ค้าส่ง700ปีนี้
เพราะว่ามันหายาก
แล้ว ให้แม่กรอกปลาแดกเรียบร้อยกัน มีส่วนน้ำหมก ไข่มดแดงไปรออีกแล้วค่ะ มีอยู่โลหนึ่ง โลหนึ่งอาจจะไม่ได้หลาย เพราะว่า ปริมาณของเขาเฮ็ดไข่นี่คือไข่มด 1 กิโลเขาก็จะใส่ไข่สองแผงเนาะค่ะนั่นแหละพี่น้อง มันกับการเป็นตัวเฉลี่ยกันพอดีแซ่บค่ะ เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อยากโชว์อย่างที่พี่น้องอยากโชว์ผักบุ้งฝีมือเจ้าของซื่อๆดอกค่ะไอเรื่องรสชาติผู้ใดก็เฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะผัดผักบุ้งไฟแดงในหูดำกับเฮ็ดแซ่บค่ะ แต่ว่าสาวเฉิมอยากโชว์ผักบุ้งก็เลยเอาเป็น ผักบุ้งมาให้พี่น้องได้รับชม อันนี้เอาไปเก็บเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องนะคะ